สวัสดีนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว แทงแทงแทง ขอเบ็ดแต่ละชนิดกันนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นทรงชิโนะนะครับ นี่ เขาติดซองมาเลยบอกว่าชิโนะ ชิโนะจะมีลักษณะพิเศษก็คือ จะเป็นตะขอรูปทรงตัวยูนะครับ แล้วก็บิดออกนะครับ ตัวนี้ถ้าทรงชิโนะก็จะ ตวัดปลาได้ดีนะครับ สำหรับผมนะครับ วันนี้รีวิวอยู่ 4 ชนิดนะครับ 4 ชนิด ที่ผมมักใช้เป็นประจำนะครับ ชนิดที่ 1 แบรนด์ BKK นะครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาก็จะเป็นเบอร์ 9 นะครับ สำหรับปลาใหญ่นะครับ ตัวนี้ BKK ตะขอ ทรงชิโนะเหมือนกันนะครับ นี่ โอเคไหมครับทรงชิโนะนะครับ จะมีเคลือบ เขาเรียกเคลือบอะไรนะครับ เคลือบไอ้กันสนิม เคลือบไอ้ความแข็งนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ เป็นวัตถุดิบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ BKK เบอร์ 9 นะครับ ตอนนี้โอ้โคตรแข็งนะครับ ความแข็งไม่ต้องบอกนะครับ หน้าดินนี่ ไม่พลาดปลาใหญ่นะครับ เบอร์นี้ถือว่าโอเคนะสำหรับงานหน้าดินนะครับ เบอร์ 9 นะครับ BKK ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจ๋าเลยนะครับโอเค ไปต่อกันอีกแบรนด์นะครับ ตรงนี้แบรนด์ไทยก็คือ จินดามณีแบรนด์ที่ดังที่สุดนะครับ จินดามณีก็มีหลายไซส์ของเขานะครับ ตอนนี้ไซส์ที่ผมเอามาก็จะเป็นเบอร์ 6 นะครับ จินดามณี เบากว่าพลิ้วกว่าปลากินดีกว่านะครับ นิยามของจินดามณี ไทยแท้เลยนะครับ ทรงชิโนะนะครับ เบอร์ 6 นี่ โอเคเบอร์ 6 เงี่ยงนะครับ ตอนนี้ใช้ดีนะครับ แต่ก็จะมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ งานหลิวงานสปิวงานบองาน ธรรมชาติก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ใช้เป็นหน้าดินมากกว่านะครับขอ เบอร์นี้นะครับจะมีน้ำหนักกว่านะครับ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ที่ไทยนิยมกันใช้เป็นประจำกันนะครับ นี่ตาเบ็ดนะครับ ทรงชิโนะครับดู ชิโนะมันจะบิดไปนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ถ้าดูหน้าตรงมันจะบิดเข้านิดนึงครับ วัดปลาดีนะครับงานหลิวก็ใช้ได้งานบ่อธรรมชาติก็ใช้ได้นะ งานหน้าดินก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ คมครับ เบาครับ โอเคเลยนะครับเบอร์อะไรนะครับ เบอร์6จินดามณีนะครับ โอเค มาดูอีกตัวกันนะครับ เอาผมเอาไว้ข้างนอกกันดีกว่า อีกตัวก็จะเป็นทรงชินุ กาม่าครับโอ้ นี่แหละ กาม่า ดั้งเดิมนะครับแบรนด์ดั้งเดิมของเขานะครับกาม่า โอเคนะครับ กาม่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นครับ ใช้นานี่ กาม่าไซโตะ ไซโกะ ไชน่านะครับโอเค อันนี้เป็นเบอร์ 0.5 เบอร์เล็กนะครับสำหรับงาน หลิวนะครับ เอามาดูนะครับทรงชินุเหมือนกัน นี่เบอร์ 0.5 นะครับ เงี่ยงนะครับนี่ ทรงสวยครับทรงชินุ ดูด้านหน้าของเขานี่ก็จะบิดนิดหน่อยนะครับ บิดเหมือนกันทุกทรงนะครับนี่ ถ้าบิดก็ตวัดปุ๊บก็เข้า ตัวปลาเข้าปากปลาดีได้เหมือนกันนะครับนี่ทรงชินุเบอร์ 0.5 นะครับ มีน้ำหนักเบานะครับแต่ตัวนี้ลองแล้วนะครับ มันตาเบ็ดมันเล็กนะครับเส้นลวดมันเล็กนะครับเส้นนี้นะครับ มันก็จะหักง่ายนะครับงอง่ายง้างง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเบอร์เล็กแล้วก็ลวด ตะขอที่ใช้ทำก็เล็กด้วยนะครับ ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะครับเบอร์นี้ของกาม่าไซโกะนะครับ นี่ครับกาม่าไซโกะทรงชินุเบอร์ 0.5 นะครับ ที่ใช้เป็นประจำก็จะเป็น ตูดแบนนะครับนี่เป็นตูดแบนครับ โอเค เอาไว้ข้างนอกกันครับตัวต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ ที่ใช้ประจำที่สุดก็จะเป็น Mega Cat นะครับนี่ Mega Cat เบาพลิ้ว แล้วก็ง้างก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนี่ Mega Cat นะครับ ตัวนี้งาน หลิวนะครับ งานหลิวงานสปิวใช้ได้เลยนะครับนี่บอเหมาใช้เป็นประจำครับผม เบอร์นี้พระเอกเลยนะครับ ปลากลืนเลยนะครับ มันเบาครับ เบาแล้วก็น้ำหนักมันน้อยนะครับ ความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้เบอร์นี้เขาบอกเหมานะครับไม่ผิดหวังนะครับปลา กลืนเลยนะครับกลืนเกือบทุกตัวเลยนะครับนี่มัน นี่ครับเบอร์ อะไรนะครับเบอร์2นะครับ ของ Mega Cat นะครับ นี่ ส่วนตัวใช้ ใครใช้ดี ยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะครับ นี่ครับดู นี่ก็จะง้างเป็นแบบนี้นะครับนี่ มันเบาครับมันมีน้ำหนักเบาครับปลานิลปลา ก็เรียกปลาอะไร ปลาเก็ดนะครับชอบดูดอาหารนะครับดูดไปก็เข้าปากเข้าท้อง กลืนได้เลยครับลงคอได้เลยส่วนมากจะ ปลาจะกลืนครับเบอร์นี้ผมใช้ประจำนะถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับเมกะแคทนะครับ ไร้เงี้ยงเอ้ยมีเงี้ยงนะครับตูดแบน เงี้ยงตูดแบนนะครับ เขาบอกว่าผลิตจากประเทศ ไชน่า <laughs> จีนครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ ดังเหมือนกันนะครับ อันนี้ นี่เป็นตูดแบนนะครับทรงชินุนะครับ อ่ะเดี๋ยว มาลอง ผูก ตาเบ็ดดูสักหน่อยนะครับวิธีผมนะครับ เอาไว้ตรงนี้กันนะครับ ตาเบ็ด เราจะผูกนะครับ การผูกเบ็ดนะครับนี่ทำอย่างนี้นะครับ นี่ทำแบบนี้ก่อนนะครับนี่ ครับ สำหรับวิธีผมนะครับทำแบบนี้ เป็นเงื่อนง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาตาเบ็ดเข้าไปแบบนี้ เบ็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ถือไว้นะครับ แล้วก็จับปลายนะครับ จับปลายพันนะครับ หนึ่งรอบนะครับ สองรอบนะครับ สามรอบนะสองรอบนะครับ สามรอบนะครับ สี่รอบนะครับ ห้ารอบนะครับ หกรอบ ประมาณนี้นะครับก่อนนะครับ นี่แล้วก็จะเหลือไว้ตรงนี้เราก็จับไว้นะครับเหลือเงื่อนปลายนะครับ นี่ เป็นห่วงนะครับห่วง ก็จะสอดเข้าไปในห่วงนี้นะครับ เอาไปเลยแล้วก็ดึงนะครับ เราจะได้แบบนี้แล้วนะครับโอเคไหม และจากนั้นเราก็จะดึง ตรงนี้นะครับให้มันหดนะครับ ให้ห่วงมันหดลงครับ ไม่โฟกัสนะครับ ดึงข้างล่างนะครับให้ห่วงมันหดลงเลย โอเคมันก็จะได้เงื่อนแบบนี้นะครับ โอเคจะได้เงื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะขยับ ปมนะครับ ปมไปด้านหน้านะครับเพื่อไม่ให้สายขาดครับ โอเคครับแล้วก็ดึงทั้งคู่เลยครับ โอเค ตาเบ็ดของเราก็จะผูกเสร็จแล้วครับ ผูกเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ นี่การผูกเบ็ดง่ายๆครับนี่ เดี๋ยวต้องดึงให้แน่นแล้วครับ เดี๋ยว ใช้ครีมดึงให้แน่นนะครับ เราก็จะได้ตัวเบ็ดแล้วครับตาเบ็ดวิธีการผูกเบ็ดง่ายๆนะครับ นี่มาลองใช้ดูกันนะครับนี่ แบบนี้นะครับ นี่โอเคนะครับหลังจากที่เราตัดแล้วเราก็จะได้ ตาเบ็ดแบบนี้นะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับการ รีวิว เบ็ดแต่ละชนิดกันนะครับของผมนะครับ และวิธีการผูกเบ็ดที่ง่ายๆนะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ